สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ขณะนี้เวลา 5 ทุ่ม 31 นาทีนะครับ ของวันที่ 31 ธันวา นะครับผม 2567 นะครับผมหรือ 2024 ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำการสุ่ม ไอเซนนะครับผมโอ้ตอนนี้ผมเก็บดาวมา 100,000 นะครับมัน 101,997 นะครับ ซึ่งใช้เวลาฟาร์มโคตรนานนะ แต่ว่าผมว่า อาจจะยังไม่เท่าช่องอื่น แต่ก็แค่นี้ก็เยอะแล้วครับสำหรับผมอาจจะฟาร์มสักแสนนึงแล้วก็มาสุ่มนะก็หวังว่าจะได้ไอเซนนะครับ ถ้าไม่ได้ไอเซนก็ขอให้ได้ฟรีเรน shiny แค่นั้นแหละครับ ผมก็พอใจแล้ว ก็นี่ก็จะเป็นการสุ่มส่งท้ายปีนะครับผมว่าผมจะได้ไอเซนหรือเปล่า ก็ มาลุ้นกันนะฮะแต่ก่อนอื่นเราขอไปแลกแคปซูลก่อนนะผมจะสุ่มเป็นแคปซูลนะ ผมจะสุ่มเป็นแคปซูลผมจะไม่สุ่มตู้นะครับ ไม่รู้ว่าเสียงเพลงจะได้ไม่รู้ว่าเสียงเพลงที่บ้านจะเข้าหรือเปล่านะครับ ถ้าเข้าเนี่ยผมก็ไปใส่เพลงประกอบให้มันดังๆกันแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราแลกแคปซูลมาเลย100 อัน ทีละร้อยทีละร้อย มันหมดไว มันหมดไวมากเลยครับทุกคนตอนนี้ผมมีอยู่ 11,000 นะ ตอนนี้เราแลกมาแคปซูลมาได้600 อันนะครับผมโอ้โห ก็ค่อนข้าง <laughs> คือไม่ค่อยเยอะเลยอะ <laughs> เยอะหาละ โอ้ยไม่ค่อยเยอะเลยว่ะ600 อันเอง เดี๋ยวมันเหลือเศษด้วยผมว่าน่าจะไป ผมว่าเราไปสุ่มตู้กันเดี๋ยว ไหนๆก็นี่แหละมา เนี่ยผมไม่รู้ว่าถ้าเราได้เซนเรากด10 ครั้งไปนะผมไม่รู้มันจะ spoil ตรงนี้หรือเปล่านะแต่ก็ ลองดู เสียงดัง เกมดังมาก เปิดมา10 โลแรกกูก็เกลือแล้วโอเครับทราบละ ไปครับสุ่มไปอีก10 โลครับ สงสัยจะได้ทำสแตมป์ยาวๆแล้วครับผมทำเลสยาวๆแล้วครับผมโอ้โห แม่ เกลือชิบหายเลยครับผม Anime Adventure ก็ยังเป็น Anime Adventure อยู่วันค่ำนะครับเกลือชิบหายฮะ โอ้โห ยอดจริงๆนะครับ สุ่มมาครับ ผมว่าดวงปีนี้ผมว่าผมหมดแล้วว่ะ เอ้ยได้อะไรเมื่อกี้อะ skin เหรอ skin สัตว์ skin Mystic โอ้ย นึกว่าจะได้ตัวก็ดีนะครับแต่ว่าผมก็ได้ครบหมดแล้วแหละตัวอีเวนต์นี้ แม่ ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ผมว่าเราเปลี่ยนที่สุ่มกันดีกว่า เราไปสุ่ม นี่เราต้องไปสุ่มในนี้ครับ เขาเรียกอะไรนะ ผมจำไม่ได้ว่ะ <laughs> เราต้องไปสุ่มตรงนี้นะ นี่คือไอเซนนะ เรามาสุ่มตรงนี้เลย มา สตาร์ ไปครับ 600 อัน เปิดมา 10 อันแรกของแคปซูล จะได้อะไร เกลือครับผม เฮ้ย ขึ้นไปเปลี่ยนเป็นเลข3นะ มีหวังหรือเปล่า มีหวังหรือเปล่า อ้อ <laughs> ตกใจได้ skin ด้วยโอ้โห แป๊บ โอ้โห ไม่ขึ้นเป็น7นะฮะ ไม่ขึ้นเป็น7ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย นี่เราต้อง ปุ๊บ โอ้ ไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นนี่แสดงว่าไม่ได้ฮะ ไม่ได้เลยเลย โอ้ ได้ skin อีกแล้ว เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วเนี่ย โอ้โห เนี่ย มีเยอะแยะ หาย หายแล้วครับทุกคน ต้องไปฟาร์ม ต้องฟาร์มล้านหนึ่งไม่ได้ถึงจะได้นะไอเซนเนี่ย เฮ้ย อ้วกแตกกันพอดี ผมไม่ได้ AFK ฟาร์มนะผมฟาร์มมือนะ ฟาร์มมือนะมันเหนื่อยนะ เอ๊ะเหมือนความลำบากหน่อยเฮ้ย ไม่ได้อะไรเลย คือเนี่ยผมได้ secret แค่ คุณพุทธาแล้วตัวมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ผม รู้สึกเศร้า อยากได้ตัว meta Dark Mage ผมก็ไม่ได้ เอา Dark Mage มาเล่นอีเวนต์ก็ไม่ได้ ไอเซนก็ยังไม่ได้อีกเลย ไม่ได้ Dark Mage ก็เอาไอเซนมาก็ได้ โอ้โห หวังสูงกันไปวะเนี่ย ไม่มีภาพเหรอ โอ้ย ต้องทำยังไงครับพี่ ผมต้อง ไอเซนสมา please come with me please เราต้องอันนี้ฮะ นี่เราต้อง ใช้ เราต้องมูนิดหน่อยครับ มูเตลูครับ ต้องนี่คือไอเซนนะ เราต้องคิดว่า นี่จะเป็นไอเซน ภาพตัวนี้จะเป็นไอเซน secret โอเค Illusionist please โอเค เราไปสายมูมาแล้วก็ไปกันต่อครับ โอ้ไม่ได้เลย โอ้ย ปีใหม่แล้ว ขออะไรดีๆหน่อยเฮ้ย เกลือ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 โอ้โหเซ็งปีเลย ตัว mythic ก็ไม่ได้ตัว mythic ก็ไม่ได้ น้อยก็ขอ mythic ฟรีเลน shiny ได้ไหม ขอแค่นั้นแหละ ขอแค่นั้นแหละ ไม่ได้เซ็นก็เอาฟรีเลน shiny มาแค่นั้นแหละ โอ้โห โอ้โห โอ้เอ้ย การฟาร์มของผมเป็นกระสุนเปล่าแล้วครับ ทุกคน ก่อนนั้นนะผมก็เปิดไป200-300เอ้ยประมาณ500-600เหมือนกันนี่แหละแต่ว่าผมไม่ได้มาเปิดทีเดียวอย่างนี้ ผมเปิดทีละร้อยผมสุ่มได้ทีผมเก็บได้15,000ผมก็มาเปิด เพื่อหาตัว mythic แต่ตอนนี้ผมได้ตัว mythic แล้วผมก็มาเปิดทีเดียว ไม่รู้ว่าจะได้ไอเซนหรือเปล่าหวังมากเลย หวังมากๆเลยอะ มันเท่อะไอเซนอะมันเท่ cosmetic ก็เท่โอ้ยมีปีกเหมือนกันแต่ไม่ใช่ไอเซนอะ แม่งเอ้ย โอ้โห เขาก็ได้กันเต็มเลยเต็มแชทเลยทุกคน จะมีชื่อฉันไหมที่อยู่ในนั้น มีชื่อฉันหรือเปล่า ต้องการไอเซน นี่ครับ10 โล นี่จะเป็นการันตี mythic ครับโอ้โหวานิลาไอเอามาหาของ อ่า น่า <laughs> แค่การันตี แค่การันตี mythic ผมก็ดูไม่ค่อยดีแล้ว อะไร <sighs> ท้อมากอะ ท้อมากเลยครับคน ผมท้อมากเลย ฟาร์มมาอย่างนาน เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เพื่อคอนเทนต์เลยคอนเทนต์อย่างนี้ก็เจ็บหนักเหมือนกันนะ <laughs> จะปีใหม่แล้วแต่ทุกคนผมยังไม่ได้หาเหวอะไรเลย โอ้โห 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 โอ้โหได้ตัวอ๋อ skin เออ skin นะครับผมเมื่อกี้ skin ของ ปักไทยนะฮะ โอเคเลยรับทราบละฮะ จะหมดแล้วครับทุกคน มันจะหมดไปไวเหลือเกิน หมดแล้วครับทุกคนอีก30โลครับผมไม่มีหวังแล้วครับ มันจบแล้วครับทุกคน อีก20โลครับผม หมดแล้วครับไม่มีหวังแล้วครับทุกคน มัน จบแล้วครับนาย มันจบแล้ว มันจบแล้วครับผม ไม่มีภาพ ไม่มีภาพว่าจะได้ เฮ้ยเหลืออีก ก็977เลขอย่างสวย เอ้ยมันก็ไม่น่าได้หรอก เราไม่ชอบดู spoil ด้วยดิ ไม่มีภาพเลย เกมก็เกลืออนิเมะแอดเวนเกลืออนิเมะเกลือเวนเจอร์อนิเมะเกลือเวนเจอร์ เออ เออ เอ้ยผมจะการันตีอีกรอบนึงแล้วดีกว่า เฮ้ย แม่งลอกกูไปสองการันตีไม่ติดไอ้ห่า เรียบร้อยครับการันตีนะจะได้ตัวอะไรเอ่ย โอเคไซเลนมึงให้ใช้นี่กูหน่อยเฮ้อะ ไม่ให้มิติเกลืองี้ แต่ก็นะผมไม่มีใช้นี่ฮันเตอร์ด้วยแหละ เออโลสุดท้ายครับ หมดหวังแล้วครับ เออโอเคครับผมขอบคุณมากครับทุกคน ลองไป survey พวก skin ดูกัน ผมขออนุญาตเลย แต่ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะ เออ เก็บหมดแล้ว ประมาณนี้ โอเค โอ้ได้อีกโลหนึ่ง โลสุดท้ายของจริงแล้วครับโอ้มันมีคนได้แล้วอ่ะทุกคนไม่ใช่เราอ่ะ มีคนได้มาแล้ว อ๋อ โอ้ไม่เด้งอะไรเลย จบแล้ว เอาละครับผม คอนเทนต์ในวันนี้ เอ้ยได้หาเหวอะไรเลยนอกจาก ไซเรน เนี่ย ผลประกอบการของเรา ประมาณไม่รู้กี่ชั่วโมงอ่ะ10 กว่าชั่วโมงแหละเออ10 กว่าชั่วโมงผมเล่นบ้างพักบ้างนะได้มาได้สองตัวนี้มาเออซึ่งกูก็มีอยู่แล้วนะครับ เออ <laughs> โอ้ยต่อมากเลยก็ขอบคุณทุกคนที่อุตส่าห์เข้ามาดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ดูถึงจนถึงตอนนี้นะครับก็ โอ้ ห้าทุ่ม 50แล้วอีก10 นาทีก็ปีใหม่แล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ร่วมกันมานะปีที่แล้วอาจจะ ปีที่ผ่านมาก็อาจจะไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรมากแต่ก็เป็นปีที่ผมกลับมาเคลื่อนไหวก็ถือว่ากลับมาลงคลิป เยอะที่สุดแล้วมั้งเพราะว่า ก็เรื่องคอมมันก็สะดวกขึ้นมานิดนึงแล้วก็พอจะมีเวลาว่างแล้วก็ ช่วงนี้ที่ดีๆหน่อยก็ถ้าว่างก็ตัดคลิปอะไรเงี้ยก็ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมานะฮะก็ขอบคุณมากๆเลย ใครที่ยังดูอยู่ใครที่ยังติดตามผมอยู่ก็ขอบคุณมากอาจจะมีด้วยนิดแต่ผมก็ขอบคุณมากจริงๆเป็นส่วนน้อยแต่ก็ขอบคุณมากครับผม ก็ สำหรับวันนี้ก็ สำหรับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ขอให้ทุกคน ฝันอยากจะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จนะครับ ปรารถนาอะไรหวังอะไรก็ขอให้ได้กันทุกคนนะครับ แล้วก็อวยพรให้ตัวผมด้วยนะ ขอให้ผมได้ไอเซ็นนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน